มีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับลุงช่างของเรานะฮะ
คุณกนกนวล ภูสุวรรณและศิษยานุศิษย์สถานธรรม
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนจำปาดงนะฮะงานผ้าป่านะครับ
พุทธประทีปโดยหลวงปู่ที่ประกรณ์แต่คุณดลยวันสินจาก500 บาท สน.โสรดาพรหมสาขาณสกลนคร500 บาท คุณครูทิพย์อักษรชัยเวช1,000
ผมจับฉลากนะ
บาทผอ.
อ้าว
อันนี้เลือกให้เขาใช่ไหม
จุฑารัตน์วงอินอยู่500 บาท คุณครูจิตรดาธรรมพันธี1,000
โอ๊ยโอ๊ย
บาท
ครับ
คุณปุญญาพรต้นภูบาล
อันนี้ผมจับให้ทีมอะไร
500 บาท คุณครูจวงแผ่นทอง 1,000 บาท คุณครูสมรนิ่มงาม
จับเลือกเอาเสื้อว่าคุณลุงอยู่ทีมสีอะไร
2,000 บาท คุณกัลยา
ได้ทีมสีเหลืองเย
จิตมงคลและคุณเรนูนาคเงิน 2,000 บาท
้
เท่าไหร่
คุณครูวราพรสิริโสภา
สีวันเกิดเราด้วย
มีเบอร์อะไรครับ
500 บาท
คุณลุงเลือกเบอร์เอาที่จะออกวันที่ 16เนี้ย
ท่านผอ. อิทธิชัยพิการผอ.
ฮะ
โรงเรียนบ้านว่าน
เอางวดวันที่16เนี้ย
500 บาท
โอ้ 13 ทำไมเราจับได้เบอร์ลัคกี้
เด็กหญิงนิชาพรชินเวศหรือน้องอิงฟ้า
เอาเลขที่ชอบดีกว่า
500 บาทก็ขอขอบคุณ
อันนี้ วันเกิดโอมนะ
เอาเหรอ
ท่านผู้บริจาคทุกท่านนะคะ
โอมเกิดศุกร์ 13
อ้าวเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ครูแหม่ม
สน.ทวีทรัพย์มาลาอิน 500 บาทค่ะ
อันนี้เบอร์1 มีเสือ
มาดูนะฮะคุณลุงจะได้เบอร์อะไรนะจะเลือกเบอร์อะไรนะฮะ
เบอร์1 มีเบอร์อะไรมีเสือ 4
ครูแหม่มหมดแล้วนะคะ ต่อไปครูแอนนะคะเดี๋ยวขอครูแอนแป๊บหนึ่งนะคะ
08มีหรือเปล่าเบอร์8
เป็นยอดที่บริจาคของสอยดาวนะคะเมื่อเช้าได้ส่งรายชื่อให้ ท่านใหญ่เหมานะคะแต่ว่า หมู่5เรายัง
เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
ไม่ โอเค
เบอร์10นะฮะ
ค่ะคุณไก่สอนนะคะ
ลุงช่างเลือกแล้วเบอร์10
อามาตย์พักดี
เบอร์นักบอลในตำนาน
ยายไก่นะคะตะกร้า2 ใบสารคดี
มี story ด้วย
รู้ว่าเบอร์ใคร
2แล้วก็
จากเปเล่ไหม
ได้หมูกี้ได้ค่อยจับไปนะได้หมูกี้ไป1ตัว
รู้จักดำๆใช่ไหม ผิวเข้ม
นะคะ
เปเล่ดิเอโก้มาราโดน่าก็ใส่เบอร์นี้
ดวงดีขนาด คุณพี่ปารตี
อืม
แล้วก็
เสือสองผืน
ริวันโด ก็ใส่เบอร์นี้
นี่
คุณลุงบุญดีศรีชัย
เตะในตำนานทั้งนั้นที่ใส่เบอร์นี้
นะฮะเป็นเบอร์ของนักเตะในตำนานทั้งนั้นเลยนะฮะ
เงิน 100บาท ยายเรียบ
จ่ายตังค์ที่ไหนครับ
สุพนัท
มีตังค์หรือเปล่า
100 บาท
ล้วงเนี่ยมีเท่าไหร่
คุณพ่อสมหวังอุ่นวิเศษ200บาท ท่านผอ.พงศกรต้นภูบาล300 บาทคุณแม่เปศรีชัย100 บาท คุณพ่อ
ให้หมดเลยครับทำบุญกับโรงเรียนครับ
เราไพบุษมงคล
นี่นะฮะคุณลุงมอบให้ 200 บาทนะครับรวมบุญโรงเรียนนะครับ
100 บาท อันนี้คือผู้ใหญ่เหมานะคะได้เอานำมามอบ รวมจำนวนเงินไฟดาว
โอ้
อะไรนะ
เขาจะบวกบอกยอด
จำนวนคือ
ซอยดาวได้เท่าไหร่ โอ้โห
เลขที่ออก
<laughs>
37440ป้า สาธุ
เท่าไหร่นะ
37
37,440 บาท
37440
37,000 37440ฮะยอดสอยดาวนะครับ
100
ครับผม ตรงนี้ด้านหน้าเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะบรรยากาศยามบ่ายที่วังปู่ปาริจิตนาคราชตอนนี้ก็มีนะนักท่องเที่ยว FC เดินทางมานะครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ที่ วาริชภูมิจ้า
วาริชภูมิก็ไม่ไกลเนาะ ทางกลับสุรินทร์นี่เองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ครับผม
อัพเลยอัพเลย
อือฮึ
มาเฮ็ด
ได้เลยครับแม่ เดินลอดองค์ปู่ด้วยก็ได้ครับแม่
ช่วงนั้นว่าสิแล่นนำหลังอยู่ ช่วงเที่ยวตอนว่าย้ายมาใหม่ๆนะ
อืม ครับครับครับ
ฟังไปฟังมาเบิ่งก็ผู้เขาเฮ็ดเป็นเขาบอกว่าโอ้ ออกมาแล้วบาง4 โมงแลงว่าซั่นเอ้4
อ่า
โมงแลงเฮาบ่ท่าแล้วเว้ยว่าซั่นดอก ก็เลยว่าบ่ท่า บัดเมื่อฮอดเฮือนก็มาฟังข่าวว่ายังบ่ทันผ่านมาโคนอยู่บัด
อากาศร้อนจริงๆนะฮะ <laughs> ทุกคนที่เดินออกไปกลางแจ้งเนี่ยต้องมีร่มนะ แต่ลุงช่างของเราเนี่ยก็สุดยอดนะ ไม่ได้พกร่มนะคุณผู้ชม ตอนนี้ FC ก็นะถ่ายรูปอยู่กับลุงช่างนะครับ ต้อง หางช่วงท้ายๆนะครับ พี่เสือออกไปไม่ไหวนะร้อนมากนะ